เพื่อนๆอยากรู้กันไหมครับว่าพี่แป้ง zbingz ที่มีผู้ติดตามใน YouTube มากกว่า ยี่สิบ ล้าน sub เนี่ยเขาจะมีรายได้เดือนละกี่บาท ถ้าอยากรู้ pigaloo จะเล่าให้ฟังครับ ขอเกริ่นก่อนนะครับว่าจำนวนรายได้ที่ผมเอามาพูดมาจากการวิเคราะห์ของผมเองนะครับ โดยใช้สถิติและข้อมูลที่พอเอามาอ้างอิง และคำนวณได้นะครับ แต่มันจะไม่ใช่ตัวเลขรายได้เป๊ะๆนะครับ เพราะงั้นดูคลิปนี้กันเพื่อความสนุกนะครับ ภาพรวมของช่องพี่แป้ง zbingz เขามีผู้ติดตาม ยี่สิบเอ็ด ล้านคนครับ ลงคลิปไปทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้า วิดีโอ มียอดคนดูรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านวิวครับ และคลิปที่มีคนดูมากที่สุดเป็นคลิปคุณยายแกรนนี่กลายเป็นไททันตัวใหญ่ทะลุฝาบ้านครับ ซึ่งมียอดวิวรวมมากกว่า ห้าสิบแปด ล้านวิว
ทำไมยายทำแบบนี้เนี่ย ยายเอากับดักมาวางไว้หน้าบันไดโอ๊ยจิตใจทำด้วยอะไร
ต่อไปเรามาดูช่องทางรายได้ของพี่แป้ง zbingz กันครับ อันแรกรายได้จากยอดวิว โดยรายได้ส่วนนี้มันมาจากโฆษณาที่ขึ้นตอนเรากำลังดูคลิปอยู่ครับ โดยผมจะนำจำนวนยอดวิวรวมของพี่แป้ง zbingz ในเดือนพฤศจิกายนมานะครับ ซึ่งข้อมูลนำจากเว็บ Social Blade โดยช่องเขามียอดวิวรวมประมาณ เก้าสิบหก ล้านวิวครับ แต่ว่ายอดนี้มันจะรวมทั้งคลิปยาวและคลิปสั้น ซึ่งเรทเงินที่ได้มันก็ไม่เท่ากันครับ โดยคลิปสั้นที่พี่แป้งลงในเดือนนั้นมีทั้งหมด สามสิบห้า คลิปครับ และมียอดวิวทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสาม ล้านวิว แล้วเราเนี่ยแบ่งเป็นสองก้อนครับ คลิปยาวพี่แป้งมีประมาณ เจ็ดสิบสาม ล้านวิว แล้วเราอิงเรทรายได้จากช่อง Master Gamer ที่ช่องเขาจะทำคอนเทนต์แนวแคสเกมเหมือนกันครับ ซึ่ง หนึ่ง ล้านวิวเขาจะได้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาท
ก็ยอดวิวที่ได้กลับมาก็คือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อย นี่ครับผมก็คือรายได้ทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ได้มาทั้งหมด สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับผม
เราเอามาคำนวณต่อกับยอดนี้ แปลว่าพี่แป้งอาจมีรายได้จากคลิปยาวประมาณ สามล้านสองแสนแปดหมื่น บาทครับ ส่วนฝั่งคลิปสั้นมีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสาม ล้านวิว แล้วผมใช้เรทรายได้จากช่องคูยูดูแล YouTube ที่ หนึ่ง ล้านวิวเขาจะได้ประมาณ สี่ร้อย บาท
ก็พบว่าเนี่ยฮะยอดวิวเนี่ยครับประมาณ หนึ่ง ล้านวิว เราจะสามารถทำเงินได้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทนะครับสำหรับคลิป หนึ่ง คลิปนะทุกคนนะ
เราเอามาคำนวณต่อครับ แล้วพี่แป้งอาจมีรายได้จากคลิปสั้นประมาณ เก้าพัน บาท ต่อไปรายได้จากค่าสมาชิก อันนี้มันไม่มีข้อมูลอ้างอิงที่ชัดเจนนะครับ เพราะงั้นผมขอใช้จำนวน ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนยอด sub แปลว่าพี่แป้งอาจมีสมาชิกประมาณ หนึ่งหมื่น คนครับ ซึ่งสมาชิกระดับซิมบี้มีราคาอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ถ้าหักให้ YouTube สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลืออยู่ สามสิบห้า บาทครับ แปลว่าพี่แป้งอาจมีรายได้จากค่าสมาชิกประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาท ต่อไปรายได้จากค่าสปอนเซอร์ เดือนพฤศจิกายน พี่แป้งเขา live stream ไปทั้งหมด สี่ คลิปครับ และมีสปอนเซอร์เข้าอยู่ สาม คลิป คือสาหร่ายเถ้าแก่น้อย ทาโร่โร และเกม Sword of Justice ครับ แล้วถ้าเราเฉลี่ยค่าจ้าง influ ในอินเทอร์เน็ต โดยครีเอเตอร์ระดับ mega ที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่ง ล้าน sub เขาจะมีค่าตัวตั้งแต่ แปดหมื่น ถึง เจ็ดแสน บาทครับ ซึ่งผมขอตีไปว่าพี่แป้งเขาได้คลิปหนึ่งประมาณ เจ็ดแสน บาทแล้วกันนะครับ แล้วเราเอามารวมกับจำนวนคลิปแปลว่าพี่แป้งเขาอาจมีรายได้จากค่าสปอนเซอร์ประมาณสองล้านหนึ่งแสนบาท ต่อไปรายได้จากการขายของในเกม Roblox ครับ ใน zbingz เอฟ ซี Store ตอนนี้มี skin เสื้อผ้าทั้งหมด เก้า ตัวครับ ซึ่งตัวหนึ่งมันมีราคาประมาณ สิบ Robux ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ บาทครับ แล้ว community เขามีทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสน คน ถ้ามีคน สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อ skin ทั้งหมดนี้อย่างละ หนึ่ง ตัว จะตกประมาณ สามแสนสองหมื่น บาทครับ หากค่าคอมมิชชั่นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลือประมาณ สองแสนสองหมื่นสี่พัน บาท และพี่แป้งเขาขาย skin แรกตอนเดือนพฤษภาคม หรือประมาณ เจ็ด เดือนที่แล้ว เราเอาตัวเลขนี้มาหารกับยอดเงิน แปลว่าพี่แป้งเขาอาจมีรายได้จากการขาย skin ในเกม Roblox ประมาณเดือนละ สามหมื่นสองพัน บาทครับ
เรียกเข้ามามาทางนี้ เสื้อโคตรดีคอลเลคชั่นสดใหม่
เสื้อใหม่แค่สิบ Robux เสื้อใหม่แค่สิบ Robux เข้าเซิร์ฟเพื่อนทักซื้อจากไหนวะ
สุดท้ายเราเอาทุกก้อนที่หาได้มาบวกกัน พี่แป้งเขาจะมีรายได้จากยอดวิวของคลิปยาวประมาณ สามล้านสองแสนแปดหมื่น บาท รายได้จากยอดวิวของคลิปสั้นประมาณ เก้าพัน บาท รายได้จากค่าสมาชิกประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาท รายได้จากค่าสปอนเซอร์ประมาณสองล้านหนึ่งแสนบาท และสุดท้ายครับ รายได้จากการขายเสื้อผ้าในเกม Roblox ประมาณ สามหมื่นสองพัน บาท รวมกันทั้งหมดนะครับ หมายความว่าพี่แป้งเขาอาจมีรายได้ต่อเดือนประมาณ ห้าล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ โอเคเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้กันไหมครับ ผมขอย้ำอีกทีนะครับ วันนี้เป็นเพียงการคาดการณ์และการวิเคราะห์โดยตัวผมเองนะครับ มันไม่ใช่ตัวเลขรายได้เป๊ะๆนะ ความจริงเนี่ยอาจจะเยอะหรือน้อยกว่านี้ก็ได้ เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีก สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย